退屈させないでくれ。
เกมเจเนซิสครับ เกม ไป เอาละ มาต่อ ผมไป ซุ่มฝึก ตัวละครมาให้เรามีท่าที่เอามาเล่นกันแบบนี้ได้
試合開始だ。
เฟี้ยวๆเลยบอกเลยเฟี้ยวๆเลย
さあ緊張のキックオフです。
เอาละครับเริ่มเคลียร์บอลอยู่ที่เบต้า
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。実況は角間啓太でお送りします。
ส่งให้สายัน บัญชีอากาเนะ พี่น้องแว่น
己の無
เอาแกนเสียบใส่แกน วันที่สูงี้ฮะส่งให้น้องน้ำ
両者とも一歩も譲らない。
ให้มิโดริ วันที่กาเบเอล เตะยาวส่งไปอาซึมิคังไม่รับบอล มิโดริแย่งมา
両者とも一歩も譲らない。
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ฟิลิเป้วิ่งมา นี่แหละ ซ้อมมาเยอะเว้ย ดีเอิร์ธ เปียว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 
強烈な必殺シュート。
เหลือสามเอาไงเด้ ตะวันมหาปรัย เอ๊ะ แตกนะฮะ
先制点が決まった。
เริ่มมาด้วยเบาๆ 1-0 ยี่
エリア学園のキックオフで
เราเกมเอเรียเคลียร์บอลอีกครั้งหนึ่ง
試合再開です。さあ追いつけるか。
เสียบ เอาฝ
これはファウルを取られました。
าได้เหรอ
エリア学園ボールで試合再開です。
เสียบ อิโดริคาว่า ไปวันที่ น้องแว่นครับ ห้ามฟูยุเป้ฟูยุเป้ส่งให้กันเนี่ยน้องน้ำมิโดริ
両者とも調子が良さそうです。
มิส่งให้ซูรุงิ ก็เป็นเปลี่ยนท่า บอลตกที่เบต้าโดนแย่ครับ
やっちゃいなさい。
เตะไปก่อนเดี๋ยวซ้ำวิ่งรับลูก
今日は実にいい試合ですね。
รับยังไงให้กระเด็นไม่รู้นะ เสียบ บอลอยู่ที่มิโดริ กลับที่ซูรุงิอีกครั้งหนึ่ง
このチームを勝たせるのが私。
กองหลังเขาไม่คิดมีอะไรกันเลยนะมัน ดิง บอกแล้วปะ
凄まじい威力。
เดี๋ยวสามมาไงดี สวรรค์มหาปรัย ยูทู อยู่อ่ะ
キーパー止めた。
เอามาบอลที่กาเบรียล เอลชาร์ด
凍りつけ。
任せろ。
行きますよ。
มนุษย์ต่างดาวจะสู้กับพระเจ้านั่นแหละ
ヘブン
สวรรค์
ドライブ。
บันท่อ เดี๋ยวซ้ำว่าไง
凄まじい威力だ。
มือเปล่า คิดว่าจะไหวเหรอ
昇天しなさい。
แข่งขันต่างดาวจะสู้พระเจ้าไงล่ะ
Aliea Gakuen のキックオフで試合再開です。
เสียบฮะ
これはファウルを取られました。Aliea Gakuen ボールで試合再開です。
มันฟาวอย่างวะ เสียบ เอา
マタドールフェイント。
มาเทดอริสมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ ถ้ามันตลกนะมัน
ここは鮮やかに突破した。
เสียบ เอ้ามิโนริงงอะไร พื้นที่แรงโน้มถ่วง
まさに鉄壁のディフェンス。
行くぞ。
พอคุมเสียบโอเคปล่อยเขาไป
キーパー止めた。
บอลส่งไปยาวๆครับเบต้าวิ่งมารอรับอยู่
凍りつけ。
ส่งฮันนัสมิคัง
サッカーって楽しい。
白熱しています。
ロー
กูราบ สลัดกรีบ
強烈な必殺シュート。
หูนอน
決まった。
เข้าหน้า
突き放した。
意外と簡単ね。
เย่
Aliea Gakuen のキックオフで
โรงเรียนเดเลเคบอลอีกครั้งหนึ่งฮะ
試合再開です。さあ追いつけるか。
เสียบ บอลอยู่ที่เบต้าโอ้โดนเสียบคืน
やっちゃいなさい。
นี่ไง
なかなかやるじゃないか。
บอลอยู่ที่เบต้าอีกครั้งหนึ่ง
一方的な試合になってきました。
โอ้โหแม่เจ้า
フローズンスティール。
พาราน้ำแข็ง
ここは止めた。
อะไรอ่ะเราปล่อยอยากรู้เหมือนกันมันจะไปได้ขนาดไหน
よし。
ดูอย่าง
一方的な試合になってきました。
เออ ดูสิท่าอะไรเอ่ย
ガイアブレイク。
ไก่อาเบก เงียบเลยครับเงียบเลย
凄まじい威力だ。
เอาอีกจ้ะ
よし。フライハン
หัดหางการครับ เหลือ
キーパー止めた。
ド。行くぞ。はっ。
เสียบบอลอยู่ที่น้องแว่น
このチームを勝たせるのが私の使命。
น้องแว่นทำท่ายิงมันเบา
一方的な試合になってきました。さあ前半終了目前。
まずはつまんない。行くぞ。
หมุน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  หมุนหมุนหมุน
鉄
โอ้ยมรณะ สอง
強烈な必殺シュート
มันจะทำให้ฟิวเป้ทำดิทำเจตตีมได้นะ
イルスマッシャー。
หวานหาอะไร
決まった
พลังยิงน้องแว่นอีไม่ผิด ไม่เข้าดู
エリア学園のキックオフで
โรงเรียนเอเลียเตบอลอีกครั้งหนึ่งครับ
試合再開です。
เขี่ยบอลเสียบเบต้าเสียบ
合わせて。
บอลอยู่ที่ซูงิ
ぶっ
อยู่ที่น้องน้ำอ่ะส่งไปที่มิโดริ เอาละท่ารุ่นเก่าก็ใช้ไปแล้ว มันดูท่ารุ่นใหม่บ้างเดี๋ยว
よりやりますね。
หาเอเวอลูชั่น
凄まじい威力だ。
เดี๋ยวซ้ำบ้างไง เวิร์มโฮเข้าอกเข้าหน้าเข้าตัวเข้าเต็มตัว
決まった。
เข้าประตูด้วย
これは圧倒的だ。
あんたらマジでやってんの？
นี่
エリア学園のキックオフで試合再開です。
เขี่ยบอลอีกครั้งหนึ่งครับ
さあ追いつけるか。
เสียบ
さあロスタイムに入りました。
เอา
やっちゃいなさい。
เขามีเส้นพินอวกาศปะอยากเห็นนะพินอวกาศปะ ไม่มี
アストラ
ดาราทลายจักรวาล
ブレイク。強烈な必殺シュートだ。
ไม่ผ่านไม่หรอก องค์ล้อวายุ
まさに鉄壁のディフェンス。
ตอนนี้ผมปั้นหนักกว่าเบต้าอีก ต้องมาคุมเนี่ย โมเดลสวยๆ เสียบ
ここで前半終了のホイッスル。
หมดครึ่งแรกครับ เดอะเดมิซิสสกอร์ตามอยู่ 5-0 มาดูกันว่าฮิโรโตะจะแก้เกมยังไงดี ป่ะ
さあ後半戦
เริ่มเขี่ยบอลมาอีกครั้งหนึ่ง
始まりました。
เสียบ
これはファウルを取られました。
ทำไมมันฟาวง่ายจังเลยวะ
エリア学園ボールで試合再開です。
เสียบคู่เสียบขี้
皆さん守りましょう。はい。
เอ้า นี่ตัวไหนวะ ตัวเดิมปะ
行くわよ。
ฟิลิปเป้รอกัดรอจับบอล
一方的な試合になってきました。くらえ。
ตัวเดิมไหม ไออาเบก
ガイアブレイク。凄まじい威力だ。
よーし、フライ
ขาดอาหารการ อยู่ครับ ถ้ายังมันอยู่นะน้อง
ナイスセーブだ。
โอเคเตะยาวส่งไป
データで見るよりやりますね。
บอลอยู่ที่มิโดริมิโดริส่งไปเบต้ารอรับอยู่แต่เบต้าไม่มีพลังงาน
一方的な試合になってきました。
โอเคเราหาเติมแถวนี้แล้วกัน ได้แล้ว
叩き潰してやる。
เอาแล้วเว้ย
シュートコマンド07。
คำสั่งชุด 07
強烈な必殺シュート。
อ่ะสักหน่อยสักหน่อย
はあ、
ความเร็วลมมัด
なんとシュートチェインです。
สวานมหาปรัย
決まった。
60ครับ
あんたらマジでやってんの？
เย่แปะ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 เย่
Aliea Gakuen のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เสียบ แกนมันฟินมันฟินอวกาศปะ
流星
คมมี่ดาวตก
なんというシュートだ。
よーし、
ครึ่งสนามนะคุณ
行くわよ。バーニング
เวอร์นิงแคท ไม่ไหวแฮะ
決まった。
早く本気を出してくれ。
ก็เก่าอ่ะเก่าอ่ะแค่ยอมให้อะไรแค่ออยดอกโดโด
さあキックオフで試合再開です。さあどう攻めるのか。
บอลอยู่ตรงนี้ครับส่งไปให้มิโดริส่งให้กาเบล
油断するな。
วิ่งมายาวๆอย่างนี้ไม่มีใครกันข้างหน้ามี3แต่ว่ามันยืนอยู่แว่นคุ้งรอไป
任せろ。
な試合になってきました。
ก่อน
行きますよ。ヘブン
มา สวรรค์
ドライブ。
บัญชา
凄まじい威力だ。
ดิวสแมทเทอร์
決まった。
ไปทำงานเมืองดีกว่ามั้ง สวรรค์มหาวิทยาลัยไปเลย
Aliea Gakuen のキックオフで
โรงเรียนเอเรียเคลียร์บอลมาอีกครั้งหนึ่งครับ
試合再開です。
เตียบ
力を合わせて。
เบต้านายุ เบต้าอะไร <laughs> ยูโตะ
効率化。
บอลชิคาเบล ส่งให้เบต้า
一方的な試合になってきました。
มีเหมือนกัน
打っちゃってください。
เก็บมันเร็วสิ
はあ、よくってよ。
一方的な試合になってきました。
なかなかやるじゃないか。
見守ってる
เอ้า
よ。よし。
行くぜ。一方的な試合になってきました。
เบต้าชนบอล เอ๊ะมา
叩き潰してやる。シュートコマンド07。
คำสั่งชุด 02อ้าว07ไม่ใช่02มั่ว
なんというシュートだ。
ドリルスマッシャー。
任せて。
決まった。
ว่าเกมมีค้างเลยค้างอะไรอย่างวะ
俺たちに勝てるわけねえだろ。
エイリア学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โอ้ โหอะไร เสียบ
力を合わせましょう。
บอลส่งให้ซูรุงิส่งให้มิโดริ หมุนตัวหนึ่งที อีกสักสองทีและสามเดินแล้วกัน ว่ะ เอ้าแว่นกู
一方的な試合になってきました。
บอลอยู่ที่แกนครับ มันไม่มีท่าอื่นเลยใช่ไหมไอ้คนดาวตกเนี่ย
ブレード。強烈な必殺シュート。
เอ้า เอาปล่อยเฉย
よーし、ゴッドハンド
หัตเทวะ X มัน X Japan
キーパーナイスセーブだ。
วันตี วันที่กาเบรีเอล ส่งยาวๆไปให้น้องแว่นเอ้าแต่ฮิโรโตะมันแย่งซะก่อน ปล่อย
一方的な試合になってきました。
行くぞ。行くわよ。
ถ้ามีทีพี
キーパー止めた。
เรารอสวนนะ วันที่เบต้าครับส่งให้ซูรุงิ
我らに祝福を。
ส่งไปข้างๆให้มิโดริ
はい。
一方的な試合になってきました。
สติเบต้าอีกครั้งหนึ่ง
よくって。
さあ後半終了目前、このまま終わってしまうのでしょうか。
บอลที่กาเบลหมุนตัวหนึ่งเฮ จะเอลงเอเลี่ยนอะไรไม่รู้หรอกรู้จักพระเจ้าบอ
行きますよ。
เป็นยังดอก
ヘブンドライブ。
สวรรค์บัญชา เดนซามว่าไงดี
必殺シュート。
ดิวสแมชเชอร์
決まった。
รู้เปล่าจริงๆแล้ว พระเจ้าคือเอเลี่ยนนะ
挑戦しなさい。
จำไว้
エイリア学園のキックオフで試合再開です。
เสียบ
これはファウルを取られました。
ฟาวเยอะเบต้าฟาวบ่อยจังลูก
さあフリーキックで試合再開です。
ทนหนึ่งที
使ってこい。
บอลอยู่ที่กาเบรีเอลอีกครั้งหนึ่งแต่กาเบรีเอลไม่มีทีพีแล้วส่งบอลยาวๆ
凍りつきなさい。
ถ้าปิดเกมมันก็ต้องเป็นด้วยท่านี้ใช่ไหม
さあロスタイムに入りました。
เอาวะวิ่งมาวิ่งมา น้องแว่นฟูจะเป้วิ่งมา
つまらんな。今よ。
ประสานจิตรวมร่างกายเป็นหนึ่ง ดิเอิร์ธ ท่าลีลามาก
強烈な必殺シュート。
ดิวสแมเชอร์ เข้านะฮะทั้งลูกทั้งคน
決まったハットトリックだ。
เป็นไง
当然かしら。
ถล่มโรงเรียนกูเหรอ
エイリア学園のキックオフで
มันจะมีคลังบรรยากาศผมกล่าวเลย
試合再開です。
สวยๆด้วยทางนี้แหละ ไม่เอา
叩き潰してやる。
คมหน้าแล้วนี่เดี๋ยวสาม
おー、虚空の
แต่เพียงฟ้องเปล่าอาเทนา
女神アテナ。シュートコマンド
คำสั่งชุด K02
アテナアサルト。
พินาศไปซะ
凄まじい威力だ。
ทวารมหาปลัย เอาคนเข้าไปด้วย
決まった。
โอเคสกอร์สวยเลย
俺たちに勝てるわけねえだろ。
エイリア学園のキックオフで試合再開です。
เสียบ
さあ行くぜ。ここで試合終了のホイッスル。見事な勝利です。両者ともに気力を振り絞った接戦でした。
หมดเวลาครับ เรียบร้อยเอาดุมเจาะมาหนึ่งอย่างเหมาะ
実況は角間啓太でお送りしました。
ไม่มีความพี่นอากาศเนี่ย นี่ มีทางเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทางต่อ เราจะกลับบ้านไปแล้วจะชนะเอเลี่ยนเก๊ได้นะครับ หนังสืออยู่นี่ หนังสืออยู่แล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่สิ เกมพนันเราจะไม่เล่นนะ ปิดทาง ใช่อะ ใครวะอันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ
やるときはやるんだ。
อินาซึมะ KFC ป่ะแก๊งเด็ก น้องเป็นใครเนาะ
はい。さあ、行きましょう。ちゃいましょう。やるんだ。
ขับเป็นแขนต่อยยางรถเนี่ย นี่